เออสวัสดีครับ พบกับรายการ Minecraft Station ที วี นะครับ วันนี้ผมก็จะมาไปนรกนะครับ ว่านรกนั้นมีอะไร บางคนก็เคยไป แต่ผมจะไปนรกแบบภาคพิสดารนะครับ นะครับ จะลองไปไงดีครับ ไม่ไป เอือ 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 บินที่นรกครับ อ่ะ เรียบร้อยครับ รอ ในระหว่างรอนะครับ คุณก็หาอะไรมาแดกนะครับ ว่าของแดกคุณเนี่ยครับ อร่อยขนาดไหนครับ แล้วคุณจะแดกนะครับ คุณก็ต้องเลือกแดกนะครับ โอ้โห มาถึงเจอของเทพครับ อืม ทำไงเป็นไงเฮีย โอ้โห ก็คือ ไม่รู้ดิ ก็คุณก็ต้องฆ่าปึ๊บปึ๊บ สองสามทีก็ตาย นาทีเดียวครับ มาแนะนำตัว ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คืออะไรครับ ตัวนี้ชื่อว่าคุณหมูครับ ใช่ไหมครับ เอ่อ เป็น monster ที่ดุร้าย ไม่ดุร้ายหรอกครับ น่าจะเราอยู่เฉย มันก็ไม่ทำอะไรเราหรอกครับ มันก็ไปเรื่อยๆของมัน แต่ถ้าเราไปทำอย่างนี้ มันก็จะมาตะครุบเราเต็มๆนะครับ นะครับ ก็เหมือน มันไม่ได้มานั่นเราตัวเดียวหรอก มันมาเป็นฝูงครับ ใช่ไหมครับ คุณดาบเราแข็งแกร่งกว่า บู อือ ตายห่า ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เป็นหมู อุ้ย เห็ดนรก แจ๋ว อ่ะ ผมจะมาแนะนำอีกอย่างนึงก็คือ นี่ครับ เอาไปเลยครับ เต็มสิบครับคะแนนนี้ เอานี่ออกกันสิ เออ เอ้า เซ็ง ปลูกเห็ดนรกไม่ได้เลย แต่ว่าเห็ดมันโหดเกิน หมูก็เป็นอะไรไหมครับ อ้าว มีอยู่ตัวเดียว เอ้ย มีตัวเดียวก็ตัวเดียว เออ นะครับ เออ ทำไมหินนรกมันไม่ได้ ครับ อันนี้ก็คือหมู หมูบ้านเรานะครับ ดึง ดึง ตัวหลังมันก็จะมาวิ่งมาไล่เตะนะครับ อ่า วันนี้ผมก็จะมาเปิดเผยนะครับ ก็คือโง่ไง เพราะว่าบนนรกเนี่ยเขามีอะไรผมจะขุดไปถึงที่สุดเลยนะครับ ครับ อันก็คือการสำรวจนรกนะครับ บนนรกมีอะไรครับ บนนรกอันนี้ครับ คืออะไรครับ ถ้าเป็นธรรมดาหินอันนี้ครับ มันจะขุดไม่ได้ครับ เพราะอะไรครับ ว่าหินนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมมันขุดไม่ได้ แต่ถ้าผมมาอยู่นี้ทำไมผมขุดได้ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ มันก็คือพื้นที่ไม่สิ้นสุดนะครับ ไปได้เรื่อยๆนะครับ นะครับ ไปได้เรื่อยๆ โอ้โห โคตรแหลก แต่นี่ตัวใหญ่อยู่ ดูก่อน ตัวใหญ่มาแน่เลยตรงนี้ ไม่เจอตัวใหญ่อ่ะ เออ ไอ้เชี่ย โอ้ มึงเก่าเหรอ มึงเก่าเหรอสัตว์ มึงเก่าเหรอ บึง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  ปุ๊ชปุ๊ชปุ๊ช โอ้เรียบร้อยครับ ง้อก็นรก อยากอยากอยากได้หมูฝูงใหญ่ๆนั่นแหละ ฝูงมันเนี่ย คุณก็ตีหมูหนึ่งทีครับ ไอ้เหี้ยทั้งตัวใหญ่ นี่ก็คือหมูที่ติดตามนะครับ โอ้โห หมูฝูงใหญ่ๆแช่ไว้ในตู้เย็น มาแล้วครับหมู เราให้หมูมันตามมานะครับ ไอ้ตัวข้างหลังครับทำอะไรเราไม่ได้นะครับ เออ จมลาวาไป เนี่ย ให้มันจมอยู่นะ โอ้ไงหมู นรกให้แสงสว่างโดยลาวานะครับ ใช่ไหมครับ ใช่ครับ คุณเอกราชครับ อือหือ เจอแล้วครับ ตัวอะไรครับ แหลกเว้ย โอ้โห นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาเผยวิธีการสร้างบ้านบนลาวาอีกรอบนะครับ แล้วก็คลิปถัดไปก็จะมี รางรถไฟนะครับ ก็คือบ้านของผมนั่นแหละครับ มันจะมีรางรถไฟ ตอนถ้าคุณไม่เห็นคุณก็ไปดูตอนแรกนะครับ เอ่อ นรกก็มีแค่นี้ครับ ก็วันนี้รายการ Minecraft Station ที วี ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ